Uniqlo นะครับน่าจะเป็นแบรนด์ที่หลาย ๆ คนเนี่ยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แล้วก็อาจจะเป็นแบรนด์โปรดของใครหลาย ๆ คนด้วย แต่ในมุมของธุรกิจเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าธุรกิจนี้มีมุมมองที่น่าสนใจยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังเกี่ยวกับหุ้น Fast Retailing หรือ Uniqlo ที่เรารู้จักนั่นเอง สวัสดีครับ ผมโต้นะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ DAOL ครับ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงหุ้น Fast Retailing ซึ่งเป็นแบรนด์แฟชั่นอันดับสองของโลก หรือที่เราน่าจะคุ้นเคยกันในแบรนด์ของ Uniqlo นั่นเอง
Uniqlo คือใคร เกี่ยวอะไรกับ Fast Retailing
Uniqlo นะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่ทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นผ่านตากันมานะครับก็เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพค่อนข้างดี ราคาเข้าถึงง่าย แล้วก็ใส่ได้ทุกวัยทุกยุคทุกสมัย โดย Uniqlo เนี่ยครับเป็นแบรนด์ลูกของบริษัทแม่ที่ชื่อว่า Fast Retailing ซึ่งดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า แล้ว แต่ว่ามาประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยก็คือตอนช่วงปี สองพันสาม ที่เขาได้ออกตัวของเสื้อผ้าที่เรียกว่า Heattech ตัวนี้นะครับก็เลยทำให้แบรนด์ของ Uniqlo เนี่ยโด่งดังขึ้นมา โดยที่ปัจจุบันนี้นะครับตัวของ Fast Retailing บริษัทแม่เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่แบรนด์ Uniqlo แบรนด์เดียว แต่ยังมีแบรนด์อื่น เช่นแบรนด์ GU แบรนด์ Theory ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมีโมเดลคล้ายๆกันก็คือเน้นผลิตเองตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับเพื่อให้สามารถที่จะคุมคุณภาพคุมในส่วนของต้นทุนได้ดี แต่ทั้งนี้นะครับรายได้หลักๆเนี่ยก็ยังมาจาก Uniqlo โดยรายได้ในปีล่าสุดเนี่ยมาจาก Uniqlo ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
จุดแข็งของ Uniqlo คืออะไร
Uniqlo นะครับไม่ได้ขายแค่เสื้อผ้า เราสามารถจินตนาการว่าบริษัทนี้คือบริษัท tech ในรูปแบบที่สามารถสวมใส่ได้ โดย Uniqlo เนี่ยก็จะคิดค้นนวัตกรรมใส่ลงไปในเนื้อผ้าของตัวเอง ตัวนี้ทำให้สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีขึ้น แล้วก็คู่แข่งเนี่ยสามารถทำตามได้ยากขึ้นด้วย ยกตัวอย่างนวัตกรรมจาก Uniqlo นะฮะที่ใส่ในเนื้อผ้าที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็น Heattech ตัวนี้นะครับจะเป็นเสื้อผ้าแบบแนบผิว แต่ว่ามีน้ำหนักเบา ยืดหยุ่นได้ดี ขายดีมากๆนะครับในประเทศที่มีอุณหภูมิต่ำหรืออากาศหนาวเย็น โดยปัจจุบันเนี่ยก็มียอดขายสะสมไปมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านชิ้นแล้ว ตัวที่สองนะครับ Airism ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากๆในบ้านเรานะครับ เหมาะกับประเทศเขตร้อนชื้นนะครับ จะเป็นเสื้อผ้าน้ำหนักเบา แล้วก็ระบายอากาศได้ดี ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวที่เรียกว่า Souffle Yarn ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าที่ทำมาไว้สำหรับการออกแบบเสื้อกันหนาวทำให้นุ่มแล้วก็ไม่บาดผิวมากกว่าเสื้อกันหนาวปกติโดยทั่วไป อีกประเด็นก็คือบริษัท Uniqlo มีการจัดการข้อมูลแล้วก็ปรับตัวในแต่ละประเทศภูมิภาคที่เข้าไปค่อนข้างดีเลย อย่างแรกเลยก็คือเราจะเห็นว่ามีการติด อาร์ เอฟ ไอ ดี tag ในสินค้าทุกชนิดของ Uniqlo ทำให้สามารถที่จะ track การขายสต็อก ตรวจสอบดูได้ว่าสินค้าไหนขายดี สินค้าไหนมีปัญหา สินค้าไหนที่ควรเอาเข้ามาเพิ่ม ทำให้การจัดการสต็อกเนี่ยเป็นไปอย่างดีมากๆ ในขณะเดียวกัน Uniqlo ยังมีส่วนของ ยู ที Collection ซึ่งเป็นการร่วมมือกับ artist ท้องถิ่น หรือว่าเลือกหามังงะแอนิเมชันแล้วก็ culture ที่คนในท้องถิ่นนั้นๆสนใจ เอามาทำลายเสื้อผ้าด้วย ตัวนี้ก็ทำให้ Uniqlo เนี่ยสามารถที่จะตีแต่ละภูมิภาคได้เป็นอย่างดี และถ้าเราไปใน Uniqlo ในต่างประเทศนะครับ เราก็จะเจอลายเสื้อผ้าที่ไม่ซ้ำกันอีกด้วยนั่นเองครับ
แล้วแบรนด์ GU ล่ะ แตกต่างกับ Uniqlo ยังไง
แบรนด์นี้นะครับสีอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเข้าไปในร้านเนี่ยคล้ายๆกับ Uniqlo เลยจนคนคิดว่าเป็นคู่แข่งของ Uniqlo ที่ทำจากบริษัทอื่นหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วตัวของ จี ยู เนี่ยก็เป็นบริษัทลูกของ Fast Retailing เช่นกัน แต่จะมีการวาง position ที่ต่างออกไปจากตัว Uniqlo นะครับ โดยแบรนด์ จี ยู เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์แบบ Fast Fashion นะครับก็คือเป็นเสื้อผ้าที่ราคาถูกเข้าถึงง่าย เหมาะกับคนที่อาจจะยังไม่ได้มีกำลังซื้อมากนะครับก็จะมีราคาที่ต่ำกว่า Uniqlo โดยเฉลี่ย แล้วก็มีสไตล์ที่สดใหม่กว่า อาจจะเป็นชุดที่ไม่ได้เข้ารูปมาก มีความยูนิเซ็กมีความเป็น oversize ต่างๆ ที่เป็นแฟชั่นมากขึ้น แบรนด์นี้นะครับก็จะมีกลุ่มเป้าหมายหลักเป็นกลุ่มวัยคนเพิ่งเริ่มทำงาน แล้วก็กลุ่มวัยนักศึกษานะครับที่อาจจะมีกำลังซื้อไม่มาก แล้วก็อาจจะต้องการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเสื้อผ้า แล้วก็อุปกรณ์ที่สวมใส่บ่อยๆ สรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือ Uniqlo เนี่ยจะเป็นเสื้อผ้าที่เน้นใส่นานๆ คุณภาพดีเข้าถึงได้นะครับในเสื้อผ้าเนี่ยก็จะมีนวัตกรรมต่างๆ ใส่อยู่ด้วย ส่วน จี ยู เนี่ยจะเป็นแบรนด์ fast fashion นะครับก็คือตีราคาลงมาถูกกว่า แล้วก็อาจจะมีรูปทรงที่แปลกตามีความเป็นแฟชั่นมากขึ้น โดยปีล่าสุดนะครับแบรนด์ จี ยู เนี่ยก็เริ่มที่จะขยายออกจากนอกประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตั้งนะครับสามประเทศแรกก็จะเป็นตัวของเกาหลีไต้หวันแล้วก็จีนนะครับ นอกจากนี้ก็คือตัวของบริษัท Fast Retailing เนี่ยก็คาดหวังว่า จี ยู เนี่ยจะขึ้นเป็นแบรนด์หลักแบรนด์ต่อไปต่อจาก Uniqlo อีกด้วยนะครับ
ธุรกิจ Uniqlo ยังเติบโตได้อีกมากแค่ไหน
Uniqlo ทุกวันนี้ในไทยเนี่ยเราจะเห็นเยอะมากนะครับ แต่ว่าจริงๆแบรนด์ Uniqlo ก็ยังสามารถที่จะเติบโตต่อไปได้ โดยรายได้จาก Southeast Asia หรือบ้านเราเนี่ยก็เป็นรายได้ส่วนหลักของตัว Fast Retailing เหมือนกัน แต่ก็ยังเติบโตได้ถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ในส่วนของภูมิภาคยุโรปก็ยังเติบโตได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี โดยเฉพาะฤดูหนาวนี่ขายดีมากๆนะครับในส่วนของเสื้อกันหนาว แล้วก็ภูมิภาคที่รายได้เติบโตดีที่สุดนะครับก็คือเติบโตประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ก็คือจะเป็นที่อเมริกาเหนือนะครับประกอบไปด้วยเม็กซิโก อเมริกาแล้วก็แคนาดา ส่วนนี้ปัจจุบันเนี่ยมีสาขาอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ สาขา แล้วก็บริษัทเนี่ยคาดหวังว่าจะเติบโตเป็น สองร้อย สาขาภายใน สองถึงสาม ปีต่อจากนี้ โดยสไตล์ของบริษัท Fast Retailing เนี่ยครับก็จะเป็นบริษัทที่เน้นเติบโตช้าๆ แต่มั่นคงนะครับไม่ค่อยสร้างหนี้ไม่ค่อยเติบโตหวือหวา แต่ว่าเน้นเติบโตเรื่อยๆ แล้วมีกำไรไปพร้อมกัน โดยปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการพยายามขยายหน้าร้านอย่างต่อเนื่องนะครับให้ลูกค้าที่ไม่เคยได้สัมผัสสินค้าจาก Uniqlo เนี่ยได้เข้ามาสัมผัสแล้วก็ทดลองใส่ ในส่วนของออนไลน์เนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่าที่ต้องการสั่งซ้ำหรืออาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นวิธีในการขยายธุรกิจของ Uniqlo ที่ทำให้เน้นจับกลุ่มลูกค้าได้ทั้งในเมืองแล้วก็ในพื้นที่ห่างไกลที่สาขาของ Uniqlo อาจจะไปไม่ถึง
Uniqlo มีความเสี่ยงอะไรบ้าง
ตัวของบริษัท Fast Retailing เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงหลักๆ สี่ ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือธุรกิจที่จีนนะครับ โดยรายได้จากจีนนะครับก็เป็นสัดส่วนที่ใหญ่ประมาณหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เศรษฐกิจของจีนก็ยังชะลอตัว รวมถึงการดำเนินการธุรกิจที่จีนเนี่ยมีความท้าทายในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีสภาพอากาศที่ต่างกันเลยในแค่ประเทศเดียว ตรงนี้ก็เลยทำให้การจัดการสต็อกและคอลเลกชันเนี่ยค่อนข้างทำได้ยากกว่าพื้นที่ในประเทศอื่น ข้อที่สองนะครับก็คือเป็นเรื่องของช่องทางออนไลน์ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าหน้าร้านของ Uniqlo เนี่ยมีคนเข้าเยอะมานะครับไม่ว่าจะกี่ปีก็ตาม แต่ว่า Uniqlo เนี่ยมีการเติบโตในช่องทางออนไลน์ค่อนข้างน้อยมาก เมื่อเทียบกับคู่แข่งหลักๆ อย่าง Zara เอช แอนด์ เอ็ม หรือว่า Shein จากจีนนะครับ Uniqlo ก็ยังทำไม่ค่อยดีเท่าคู่แข่งเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ยังเป็นความท้าทายหลักของ Uniqlo ที่จะต้องเติบโตต่อไป ข้อที่สามนะครับก็คือเรื่องของการส่งต่อธุรกิจ โดยปัจจุบันทาดาชิดาไนเนี่ยอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีคนที่เข้ามาสืบทอดกิจการในระดับ global ตรงนี้ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงที่เข้ามาเพิ่มในกรณีที่มีการเปลี่ยนผู้นำกระทันหันนะครับ ข้อที่สี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของคู่แข่งจากธุรกิจ fast fashion นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าเทรนด์การสวมใส่ทุกวันนี้ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงได้เร็ว fast fashion ก็เลยเข้ามามีบทบาทในชีวิตของผู้คนมากขึ้น ก็จะทำให้ธุรกิจเสื้อผ้านะครับมีการแข่งขันที่สูงขึ้น โดยมีแบรนด์ใหม่ที่เน้นขายราคาต่ำราคาถูกๆ แล้วก็ออกบ่อยๆ อย่าง Shein หรืออย่างเสื้อผ้าใน Temu ต่างๆนะครับเข้ามาแข่งมากขึ้น
แล้วถ้าอยากเป็นเจ้าของ Uniqlo บ้าง ต้องทำยังไงคะ
Uniqlo นะครับหรือว่าบริษัท Fast Retailing เนี่ยก็คือเป็นบริษัทในญี่ปุ่นจะค่อนข้างซื้อได้ยากกว่าหุ้นอเมริกาแล้วก็หุ้นจีนนะครับแต่ว่าทุกคนสามารถซื้อได้ง่ายๆเลยผ่าน ดี อาร์ ที่ชื่อว่า Uniqlo แปดสิบ นะครับหรือจะซื้อตรงผ่าน ดี อาร์ ที่ตลาดฮ่องกงผ่านการเปิดบัญชี DAOLSEC Smart Foreign กับเราก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับตอนต่อไปอยากให้ผมมาเล่าหุ้นตัวไหนให้ฟังง่ายๆนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะตามอ่านนะครับดูว่าตอนต่อไปจะเป็นตัวอะไรดีสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ